พี่น้อง มื้อนี้ก็มายกร่องปลูกมัน สิปลูกมันอีก ชุดนี้ล่ะ ชุดที่ตัดออกรอบหลัง ก็สิปลูกอีกรอบนี่แล้วก็สิตัดต้นไปอีกก็สิขุดไปใหม่พี่น้อง ขุดไปอีก ก็ปลูกไปเรื่อยตัดขุดไปเรื่อย นี่เขายกแล้วแล้ว เหลืออยู่แถบพุ่น แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ เบิ่งทรงมันสิสิเซาหนาวอีกละมั้ง แดดฮ้อนคักยามเว็นเนี่ย อันนี้หมู่เขาปลูกก่อนน่ะ ยาวแล้วพี่น้อง หมองงามๆมันก็ เคียงเขาเคียงนั่นแล้ว เราจะฉีดปุ๋ยไปมัน เด็ก สามมื้อ เอาปุ๋ยมาฉีด ปุ๋ยมาฉีดก็ว่าสิเฮ็ด แถกหุ่นมันก็ อีกจักมื้อว่าจะค่อยสิได้มาเฮ็ด แต่ก็เอายาฆ่าหญ้าฉีดไปแล้วล่ะพี่น้อง ยาฆ่าหญ้าฉีดไปแล้ว แต่ใบกว้างบ่ได้ฉีด ฉีดแต่ใบแคบ ทั้งพุ่นละต้นหญ้าหลายทั้ง แต่มันก็ยุบแล้วล่ะถือยา กับยากับปุ๋ย ผสมกันฉีดเลย เทื่อเดียว นี่สิได้มาเอาหมู่ ใบหยิกๆนี่ออกนำ เย้ขึ้นมาก็เป็นใบหยิก มันนี่แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย มายกร่องก็ได้ ถ้าขุดร่องขึ้นจั่งซี้มันก็สิกบ หญ้ากบหยังดีอยู่ แทกไปจั่งซี้มันก็กลบหญ้าดีอยู่เด้ <coughs> แทกหุ่นแล้วให้น้ำได้เลยนะครับพี่น้อง แทกหุ่นหญ้าตายลงแล้วก็เอาน้ำหยดเลย สิงามไวอยู่คันแม่นเฮ็ดจั่งซั้น